BEST International ชวนมาริโอ้เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 75 และไทยเที่ยวนอก Exclusive งานนี้ใครที่กำลังมองหาแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวที่คุ้มค่ากับโปรโมชั่นดีๆค่ะ พร้อมแพ็คกระเป๋าออกเดินทาง เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 75 และงานไทยเที่ยวนอก Exclusive 2025 มหกรรมเที่ยวสุดยิ่งใหญ่ปลายฝนต้นหนาว เราจะมากันที่บูธของ BEST International ที่งานนี้รวมตัวแทนจำหน่ายทัวร์ดีๆ พร้อมแพ็กเกจท่องเที่ยวต่างประเทศที่จัดโปรสุดพิเศษกว่า 50 บูธมากกว่า 50 เส้นทางทั่วโลกกันค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณบุ๋มกุลชลี ปีชยาดีกุล กรรมการบริหารบริษัท BEST International จำกัดร่วมพูดคุยค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้เก่งทัชยะ brand ambassador ของ BEST มาร่วมในงานอีกด้วย พร้อมด้วยจีน่าวิรยา มาริโอเมาเลอร์ที่มาร่วมเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวแพ็คกระเป๋าไปกับ BEST งานนี้จัดเต็มกิจกรรมมากมายตลอด 4 วัน ในระหว่างวันที่ 21-24 สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และสำหรับใครที่กำลังมองหาแพ็กเกจทัวร์ราคาดี ทัวร์มีคุณภาพก็สามารถไปกันได้ที่บูธของ BEST International การันตีทัวร์ดีไม่มีเทกันค่ะ
ก็เรายิ่งใหญ่ทุกปีค่ะ อย่างที่บอกก็ปีหนึ่งเราเจอกันแค่2ครั้งเราก็พยายาม จัดให้ลูกค้าได้มา เลือกซื้อบริการของเบสให้มากที่สุดแล้วพยายามจัดตัวแทนจำหน่ายที่เป็นพันธมิตรเราทั้ง 16 บริษัทด้วยกันมาออกนะคะ แล้วก็ของรางวัลของแถมในงานมีเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือราคาพิเศษที่ในรอบปีนะคะ คือถ้ามาเดินในบูธเนี่ยแน่นอนคุณต้องได้รับราคาที่ถูกกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วก็มีรูดบัตรเครดิตผ่อน 0% ด้วยนะคะ แล้วก็มีจองในงานก็จะมีของแถมไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทาง แล้วก็ของที่ระลึกอีกมากมายเลย แล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ Honda ปีที่ผ่านมาถือว่าจริงๆเบสออกทุกครั้งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในทุกๆครั้ง แล้วก็อย่างที่บอกเราก็พยายามตั้งใจ แล้วก็ทุ่มเทให้กับงานแต่ละครั้งที่เราจัดให้ดีที่สุดค่ะ ปีนี้จริงๆจริงๆเบสเนี่ยเปิดมาประมาณ 60 กว่า route แล้ว ปีหน้าก็จะเป็นเส้นคาซัคสถานที่จะเปิดในพวกนี้ค่ะ
วันนี้ก็มาเรียกว่ามาสร้างแบบความบันเทิงมากกว่าครับก็ยินดีครับผมเองก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากไปเที่ยวเป็นแบบทัวร์ซึ่งว่ามันสะดวกมากๆแล้วก็ แบบ มีเส้นทางให้เลือกเยอะมากเลยครับก็แนะนำที่นี่ครับผมชอบเยอรมันมากครับผมก็อยากจะไปทัวร์เยอรมันให้มันครบทั้งประเทศเขาเลย
นี่ก็ไปยุโรปกันมานะจีน่าก็ไปอิตาลีด้วยกันมาเยอรมันจริงสวยค่ะมีหลาย
ใช่ใช่ไปเยอรมันก็ไปมา
ๆ เมืองที่น่าสนใจมากมายเลยทางฝั่งยุโรปทางฝั่งนั้น
ดีค่ะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าแบบหนูไป มาเยอะมากๆ ทั้งเที่ยวทั้งทำงาน ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนไปทำงานเลย แล้วก็ไม่ว่าจะกินเที่ยว ที่พักรถทุกอย่างแบบคือใส่ใจมากๆ อยากให้ลองเลือกสรรกันดูค่ะอยากไปไหนก็คือสามารถคุยได้เลยว่าเราอยากจะไปเฉพาะตรงนี้หรือตรงนี้ได้นะ หรือเราจะเลือกแผนของเราได้เลย ก็แนะนำจริง ๆ ค่ะ
ของผมส่วนใหญ่จะโดนไปสายความเชื่อครับ <laughs> แต่เฮ้ยแต่มันโอเคนะมัน work มากๆทุกที่ที่ไปก็คือมูเต็มพลังแล้วก็ได้ feeling ที่แบบ เต็มเปี่ยมทุกครั้งเลยครับ แล้วก็กลับมาก็happy มากๆ ก็มาบอกกล่าวทุกๆคน ถ้าเกิดใครที่ชอบสายความเชื่อผมว่าทาง BEST เนี่ยแบบโอ้โหที่สุดเลยครับ
โอ้ยได้หมดคือบุ๋มมาจัด 60 กว่า route เนี่ยมันครอบคลุมทั้งสายมูทั้งธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ปีนี้ที่มาแรงก็คือจริงๆแรงตั้งแต่แรกก็คือเส้นจีนนะคะ อย่างปีที่ผ่านมาบุ๋มขายเส้นซินเจียงเนี่ยก็แบบขายดีมากๆเลยเป็นธรรมชาติ ถ้าสายมูก็มีให้เลือกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอินเดีย หรือฝั่งฮ่องกงฝั่งพม่าอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างที่บอกข่าวการท่องเที่ยวมันมีภาพไม่ค่อยดีเยอะ การที่เรามาสร้าง branding ให้กับ ผู้บริโภคได้เห็นน่ะก็เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่าทัวร์เราเนี่ย เปิดมาแล้วนะประมาณเข้าสู่ปีที่ 13 แล้ว แล้วก็การันตีได้ว่าเรามีตัวตนจริงๆนะแล้วก็เรามีรายการท่องเที่ยวอยู่แล้วเราก็เลยใช้ศิลปินดาราเนี่ยมาช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยโปรโมทให้ลูกค้าที่เขาอยากจะไปเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยมาแล้วเขาไม่ต้องไปแล้วเสียเงินฟรีค่ะ
ได้ครับก็สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวนะครับ มีตั้งอย่างที่ พี่เขาบอกว่ามีตั้ง 60 ประเทศนะครับ แล้วก็มีหลายรูทให้ไปเที่ยวครับ ก็แนะนำครับก็มาได้เลย ที่ศูนย์เศรษฐกิจวันนี้นะครับ มีถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้เลยครับ
ขอเชิญชวนนะคะ การมาเติมความสุขเติมพลังให้กับตัวเองได้ออกไปใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวBEST เราก็ขนทัพพันธมิตรมากกว่า 16 ตัวแทนจำหน่ายด้วยกัน เรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากมาย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอพวกเรานะคะ ปีหนึ่งแค่ 2 ครั้งนะคะ ไปเจอกันอีกทีมกราคมนะก็ฝากเรียนเชิญมาพบกันที่ศูนย์เศรษฐกิจค่ะ